ทุกคนด้วย วันนี้เรา จะมาสร้างเครื่องยิงธนูกัน ให้ทุกคนได้ดู
ไม่รู้ว่ามันสร้างยังไง
ว่ามันทำยังไง ตอนแรกเราหยิบเครื่องนี้มา นี่นะทุกคนจำชื่อไว้ นี่นะจำชื่อ
มันชื่อเครื่องอะไร O M A S A E N R
มาออกมาห่างประมาณสัก 4-5 อันก็ได้ ตรงนี้ก็ได้มั้ง
น่าจะ 5อันได้
แล้วก็เอาไอ้ เอ้ยไม่ใช่ท็อต เลเวอร์เนี่ย ติด
เลเวอร์เหรอ
โอเศษหินเนื้อปึ๊กปึ๊ก
มันจะไปยิงด้านหน้าได้
ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย นี่
แบบนี้
นี่ ทุกคนเอาตัวไฟกระพริบเนี่ย
เอาใส่
ไอ้ที่มันกระพริบได้แบบนี้มาใส่อย่างนี้เข้าไป
แล้วก็อันนี้มาต่อบนนี้ บนนี้
มันก็จะสามารถติดนี้ได้ โอ้ยแสบหูแสบหู
ผิดเลย ถ้าเกิดไม่มีกูนี่ก็ตาย
ต่อไป
แล้วก็ทำไป มันไม่ได้ยิงฝั่งนู้นนะ ดูมั่ง ดูมั่ง
ปึ๊บพอเราเสร็จอย่างนี้แล้วเราจะทำแบบที่ยิงธนูไฟ
ธนูไฟ ใส่ธนูเข้าไป
ต่อไปคือเอาการเอาธนูใส่เข้าไปเหมือนเดิม เลือกธนูใส่ให้หมด
ใส่ไปให้หมดบล็อกเลยหรือเปล่า
เลือกธนูใส่ไปให้เยอะ
ไม่รู้ จะใส่ให้หมดเลยแหละ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด คำคมยังบาดใจ
กางเกงในยังบาดตูด
เฉียบ พูดแล้วน่าตบว่ะ
กวนตีน
มาทุกคน
ใส่แค่นี้แหละ อย่าเพิ่งยิงนะ
พร้อมไหมครับ ทุกคนจับไปรูปร่างเป็นอย่างนี้ โอเคนะ หวังว่าทุกคนคงจะทำถูกกัน โอเคนะครับ
3อย่าเพิ่งนะ คงว่ามันเป็นแบบนี้ได้เปล่า ก็ไม่รู้
ถึงเวลาทุกคนรอคอย 3 2 1 ไป
เย้ธนูไฟได้ด้วย
เย้ โอ้โห
เย
เป็น้ไงครับทุกคน
สวยงามอลังการระวังหน้าจัง ขนาดปิดเน็ตแล้วนะเนี่ย
ทุกคนเป็นไง
ธนูไฟ
มันสวยปะ
ถ้าเกิดเอาแบบยิงขึ้นฟ้านี่สวยเลยนะเนี่ย
แล้วก็จะสามารถยิงธนูไฟออกมาได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ
ยิงขึ้นฟ้าเลย
มาเสียงมันจะดังหน่อย
ยิงขึ้นฟ้าเลย จะได้เป็นปุ๊ ยิงขึ้นฟ้าได้เลยนะ จะได้เป็นปุ๊
เราจะมาทำอะไรแบบกวนๆให้ทุกคนได้ดูกัน
โอเค
<laughs> หลังจากทำเสร็จก็
แล้วก็มาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย จุดนี้ โอ้ย มดกัด
ตาย
นี้นะ ทุกคน
มันคืออะไร
ปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ ให้ทุกคนระเบิด 1 2 3
ให้ทุกคนระเบิด
มันจะขึ้นโฆษณาอะไรนักหนาเนี่ย
ละ ก็ไม่รู้
นี่คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แบบไหน
อะไรอ่ะ
ไหนจะบอกว่าเป็นรูปอะไร
นะทุกคน มันก็ บอกลาแล้วก็มีแค่นี้นะทุกคน
มีแค่นี้ลาก่อน
เสร็จแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนแล้วกัน
วันนี้ก็
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ